สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองคำวันนี้ประจำวันที่ 27 พฤษภาคม 64 อัปเดตราคาล่าสุดมารับชมรับฟังครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม อัปเดตราคาทองประจำวันที่ 27 2564 รอบเช้ากันนะครับสำหรับวันนี้ช่วงเช้า สมาคมค้าทองคำได้มีการอัปเดตราคาทอง ปรับลดลง 100 บาท เนื่องจากราคาทองโลก ดิ่งลงที่ระดับ 1,895 เหรียญต่อออนซ์ ส่งผลให้ราคาทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อที่ 27,950 บาท ขายออกที่ 28,050 บาท และทองรูปพรรณรับซื้อที่ 27,439 บาท ขายออกที่ 28,550 บาทครับ ส่วนค่าเงินดอลลาร์กลับมาอ่อนค่าที่ 90.04 จุด ส่วนค่าเงินบาทอยู่ที่ 31 บาท 29 สตางค์ครับผม ส่วนราคาทองคำแท่งบวกค่าพรีเมียม และทองคำรูปพรรณบวกค่ากำเหน็จ จะเป็นราคากลางค่าเฉลี่ยแต่ละร้าน ซึ่งอาจจะไม่เท่ากันนะครับ ขึ้นอยู่กับลวดลาย และโปรโมชั่นส่วนลดของร้านนั้นๆครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ทาง TEWAN Channel จะอัปเดตราคาทองให้ทุกท่านรับชมรับฟังทุกวันครับ ก็สามารถเข้ามารับชมได้เลย ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง เรามารอติดตาม และรออัปเดตสถานะทองคำกันอีกครั้งครับ สวัสดีครับ